จริงๆ แล้วตัวกันแดด Ultra Block Hybrid Sunscreen นะมันมาจาก feedback ของลูกค้าเลย
วันนี้อยากให้พี่ณัฐเล่าที่มาของกันแดดตัว Ultra Block Hybrid Sunscreen ค่ะว่ามันมีที่มายังไงบ้างค่ะ
มันมาจาก feedback ของลูกค้าเลย เพราะว่าตัวแรกที่เราออกมาเลย คือตัวกันแดด V-Block ที่เป็นกันแดดกันสิวกันฝ้ากัน PM 2.5 ตัวแรกของ Skinsista เราออกมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว หลังจากที่ขายไปเราก็ได้กระแสตอบรับที่ดี เพราะมันเป็นเนื้อ silky mousse ที่บางเบาแต่ว่าลูกค้าก็มีสอบถามว่าถ้าเขาอยากจะให้มันมีการป้องกันครอบคลุมทุกรังสีมากขึ้น อย่างเช่น Blue Light IR ของเราจะสามารถทำได้ไหม มันก็เลยเป็นที่มาที่เราออกกันแดดตัวนี้ออกมาค่ะ
ขั้นตอนในการพัฒนาตัว Ultra Block Hybrid ตัวเนี้ยค่ะ มีความท้าทายหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ
จริงๆ ในการพัฒนาสินค้าทุกตัวมันก็มีความท้าทายหมดเนาะ เพราะว่าเราพยายามตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดให้กับลูกค้า แต่ว่าตัวนี้อย่างที่เราให้ฟังว่ามันเป็นตัวที่เรารับ feedback จากลูกค้าว่าอยากจะให้มันเนื้อคล้ายๆเดิมกับตัว V-Block แต่ว่าป้องกันได้ครอบคลุมทุกรังสีมากขึ้น เรามีตัวตั้งต้นอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะมาพัฒนาอะไรมาก หรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะพี่ณัฐมีอะไรที่อยากฝากถึงคนที่กำลังมองหากันแดดที่ตอบโจทย์กับสภาพผิวบ้างไหมคะ
ก็สำหรับ Skinsista ตัว Ultra Block Hybrid Sunscreen ตัวนี้นะคะ เราออกแบบมาแบบ Silky Mousse ที่มันบางเบามากๆ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวไม่เหนียวเหนอะหนะดังนั้นคนเป็นสิวมีผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่าย อยากให้ลองเปิดใจลองใช้ตัวนี้ดูค่ะ เพราะว่าเหมาะมากๆ
และใครนะคะที่อยากรู้จักสินค้าของ Skinsista ตัวไหนอีก คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย